ด้วยอายุที่มากขึ้น และสุขภาพที่อ่อนแอลง จึงทำให้ผู้สูงอายุนั้น ไม่อยากออกไปท่องเที่ยว หรือทำกิจกรรมต่างๆนอกบ้าน เพราะกลัวจะเป็นภาระกับลูกหลานหรือผู้ดูแล วีลแชร์ไฟฟ้ารุ่น Inspire สิบเก้า ออกแบบมาให้อำนวยความสะดวกในการเดินทาง ผู้สูงอายุสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเอง โดยใช้ระบบไฟฟ้า ตัวรถมีน้ำหนักเบา พกพาสะดวก ทำให้เบาแรงกับผู้ดูแล วีลแชร์ไฟฟ้า Inspire สิบเก้า ผลิตจากอลูมิเนียมอลลอย มีความแข็งแรงทนทาน แต่น้ำหนักเบาเพียง สิบเก้า กิโลกรัม สามารถพับเก็บได้ง่าย ไม่ต้องถอดชิ้นส่วน ปลดสลักด้านหลัง ก็พับเก็บได้เลย สามารถนำขึ้นเครื่องบินได้ ตัวรถรองรับน้ำหนักผู้นั่งได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม ส่วนตัวเบาะรองนั่งมีความหนาและกว้าง รองรับทุกสรีระ นั่งได้สบาย ระบายอากาศได้ดี สำหรับที่วางแขนสองข้าง สามารถเปิดออกได้เพื่อขยับตัวหรือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยขึ้นลงวีลแชร์ทางด้านข้าง ส่วนตัวล้อผลิตจากยางตันทั้งสี่ล้อ ทนทาน ไม่รั่วซึม ใช้งานได้ทุกสภาพพื้นผิว การใช้งานวีลแชร์ไฟฟ้ารุ่น Inspire สิบเก้า ใช้งานได้สองระบบ หนึ่ง ระบบแมนนวลแบบผู้ช่วยเข็น โดยผลักสลักขึ้นลงบริเวณล้อ เพื่อเปลี่ยนระบบใช้งาน สอง ระบบไฟฟ้า ใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียม สามารถชาร์จแบตได้สองตำแหน่ง ชาร์จผ่านจอยสติ๊ก หรือชาร์จผ่านแบตเตอรี่โดยตรง สำหรับการขับขี่จะใช้ตัวควบคุมจอยสติ๊กในการบังคับทิศทาง โดยมีปุ่มเปิดปิด ปุ่มเพิ่มลดระดับความเร็วได้ถึง ห้า ระดับ มีคันโยกบังคับทิศทางได้ตามต้องการ ตัวรถหมุนได้รอบ สามร้อยหกสิบ องศา โดยไม่ต้องตีวงเลี้ยวกว้าง และมีปุ่มแตรสำหรับส่งเสียงฉุกเฉิน มาพร้อมระบบเบรกไฟฟ้า วีลแชร์จะหยุดโดยอัตโนมัติ ไม่ลื่นไหล เมื่อผู้ใช้งานปล่อยจอยสติ๊ก เสริมด้วยล้อกันหงาย กันรถหงายขณะขึ้นลงทางต่างระดับ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ดูแลและผู้ป่วย เลือกวีลแชร์ไฟฟ้ารุ่น Inspire สิบเก้า สามารถสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ช่องทางติดต่อที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ